ไม่สนใจชาวบ้าน พี่จียอนก็จะคุยไปเนาะไม่อ่านนะ คุณวันไปตลาดครับจากคุณหนึ่งนะคะเข้าใจแล้วแต่ แม้แต่สวัสดีปีใหม่ก็ใช้เลขา จากจาก จากคุณวิทูลนะคะคุณหนึ่งค่าจากพี่สายทองนะคะหวานเจี๊ยบเปลี่ยนไปใช่หวานเจี๊ยบเป็นหวานคมนะคะ พี่จบาต่างดวงตะวันจากน้องแมวนะคะขอบคุณอิโมจิจากน้องตุ๊กกี้นะคะพี่จีค่ะจากน้องดินนะคะทะเลจืดจากพี่อ้ายนะคะแม่ใหญ่ยายนินคนสวยคนงามคนโก้จากคุณหนึ่งนะคะ เช่นกันเหรอคุณแหม่มจ๋าจากขมหวานนะคะ ตุ๊กกี้สวัสดีจ้านะคะจากน้องนินนะคะพี่อ้ายพี่อ้ายจาก จากทะเลจืดนะคะคำใหญ่เลยนะทะเลจืดแกล้งวีนะเนี่ย ทะเลจืดจ้า หยุดเถิดคนดี <laughs> สวัสดีบ้านไม่สะดวกทักทายทุกคนจากน้องวันนะคะสวัสดีน้องวันจากน้องอ้อยน้ำอ้อยนะคะพี่วันค่าจากน้องนินนะคะแม่อ้อยแม่อ้อยจาก จากคุณหนึ่งนะอ๋อแถวมินบุรีนะ งานเยอะไหมคะงานเยอะไหมคะพ่อหนึ่งพ่อหนึ่งจากน้ำอ้อยนะคะช่วงนี้ยุ่งงานขาวดำไม่น่าละไม่น่าละน้องนินไม่ไรไม่ไรเลยน้องเงียบๆไปนะคะสวัสดีคุณหนึ่งจากพี่นางนะคะพิมพ์พิมพ์จากขม <laughs> ตีตายเลยขมละลื่นเนี่ยมันจะสี่สิบนาทีจะชั่วโมงหนึ่งแล้วนะคะวีไม่ได้อาบน้ำนะเนี่ย สวัสดีคุณชีวิตบ้านๆจากใจยิงก่อนนะคะหวานจ้าไม่เห็นแล้วจียนเช่าบน อยู่คนเดียวพูดอะไรไปเรื่อยเปื่อย ฟังคุณวีคุยพี่ลืมเลยขอบคุณค่ะพี่สายท้องขอบคุณนะคะ สวัสดีทะเลจืดจากยายอิงออนนะคะสวัสดีน้องวันจากพี่นางนะคุณวีทำไมผอม ผอมลงครับอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นนะไม่ผอมนะ ไม่ผอมนะ อ้วนขึ้นนะคะ ตอนนั้นนะที่กินไม่ได้นะผอมอยู่พักหนึ่งนะคะผอมลงหลายกิโลนะตอนนี้อ้วนขึ้นแล้วนะ ตอนนี้เริ่มไปออกกำลังกายนะ ถ่ายรูปแล้วมันอืด <laughs> จะเม้นกัน ทำไมเจ้าบ้านจะลงแล้วใช่ สวัสดีพี่อ้ายรวยจากพี่นางนะ ทะ <laughs> เลจืดก็คำนะสวัสดีน้องจบาจากพี่นางนะคะสวัสดีเจ้านางจากยายอิงออนนะคะมัดรวมได้นะคะทุกคนสวัสดีทุกคนมัดรวมจากพี่ยายอิงออนนะคะสวัสดีเจ้านางจากน้ำอ้อยนะคะ สวัสดียายอิงออนจากพี่ น้ำอ้อยนะคะยายอิงออนจากป้าเต่านะคะทำงานอยู่ครับไม่เห็นมองใครทักทายใครไม่ทันขออภัยนะครับจากคุณวิทูลนะคะสวัสดีป้าเต่าจากยายอิงออนนะคะสวัสดีทุกท่าน จากแหม่มชนนะคะน้ำอ้อยสวัสดีจาก จากพี่นะพี่อ้ายนะคะยาวไปยาวไปไม่ได้อาบน้ำเลยน้องนินจากทำงานนะคะ เดี๋ยวจะยุ้มหัว <laughs> สวัสดีน้ำอ้อยจากยายอิงออนนะคะพี่อ้ายสวัสดีจากป้าเต่านะคะแม่เจ้านางสวัสดีค่ะ จากพี่ จากพี่คนล่าฝันนะคะนกเขาชวาร้องลงลง ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ มาแล้วพี่สายทอง <laughs> หวานจ้านกร้องพัดโลดพัดโลดนะคะพี่ดารุณีสวัสดีครับพี่ดารุณีคุณวีวันนี้ คุณวีวันนี้ตื่นสายไหลแรกขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ดารุณีนะคะคมละลื่น เจ้านางสวัสดีค่ะจาก น้องใจเย็นกรพระเต่าสวัสดีทุกๆคนจากน้องชบาบ๊ายบายจากพี่อ้ายนะคะ ยกมือบ๊ายบายได้เลยนะคะบ๊ายบายนะคะวีไม่อ่านไม่อ่านย้อนหลังนะคะวีขออนุญาตนะคะ ยังไม่จบเม้นจบแล้ว สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนจากพี่ดีพี่ดัดพี่ดารุณีนะคะ อุ้ยขอขออภัยค่ะขออภัยพี่ดุษณีพี่ดุษขออภัยนะคะพี่ดุษณีพี่ดุษณีนะคะพี่วีที่รักขอตัวก่อนนะคะสวัสดีขอบคุณค่ะน้องชบา ขอบคุณค่ะน้องชบาที่รักขอบคุณนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะน้องชบา หายไวๆนะคะสวัสดีแม่สายทองจากพี่โดดนะคะแม่แม่โดดสวัสดีค่ะจากพี่สายทองนะคะ น้องคิวบายบายค่ะแม่โดดค่ะจากทะเลเจิดนะคะ เศร้าๆไม่ต้องคอมเมนต์แล้วจากพี่อ้ายนะคะ รักพี่หรือทักพี่ดารุณีทักพี่ทักพี่นะคะพี่พี่ดุษณีพี่ดุษณี พี่จะชอบแต่เรียกพี่ดุษเนาะแต่พี่ถ้าวีเรียกเรียกยาวมันก็จะไปดารุณีนะคะพี่จะชอบเรียกแต่พี่ดุษคำเดียวนะ พี่ต่อพิมพ์ต่อจากทะเลจืดนะ พอแล้วทะเลจืดพอแล้วนะคะเอาไว้ป่วนเอาไว้ไปป่วนพี่เอาไว้ไปป่วนพี่อ่ะ พี่จีบ้างนะคะ เดี๋ยวจะหมดคอมเมนต์นะคะพี่ดูดค่าจากน้องนินนะคะพี่ดูดก็หัวเราะมาประตูสวัสดีค่ะประตูประตูก็สวัสดีคนล่าฝันนะ สวัสดีรักป่า เจอรอยยิ้มทะเลจืดจากพี่ดุดนะคะ ทะเลจืดจาก จากพี่ จากพี่พี่ตู่นะคะ ทักทายมัดรวมนะคะคุณวีจะลงแล้วเออมัดรวมเลยค่ะมัดรวมเลยนะคะใครมาทีหลังก็มัดรวมนะคะเดี๋ยวค่อยไปแก้บ้านพี่จีก็ได้นะคะ มาแล้วมาแล้วจากพี่สายมาดีขอบคุณค่ะขนมาเป็นคันรถนะคะ